เคยเจอมาแล้ว นักชกสหราชอาณาจักรปกป้อง นักมวยแอลจีเรีย ขึ้นชกโอลิมปิก 2024 ไม่ใช่การโกง กำปั้นไอริชเชื่อมั่นว่าอิมานเคลิบไม่ได้โกงใดๆแน่นอน เพราะตัวเธอเองก็เคยชนะมา วันที่ 2 สิงหาคม 2567 ความเคลื่อนไหวมวยสากลหญิงในศึกโอลิมปิก 2024 รุ่น 66 กิโลกรัมที่อิมานเคลิบนักชกแอลจีเรียตรวจเพศในการแข่งขันชิงแชมป์โลก 2023 ไม่ผ่านเนื่องจากมีฮอร์โมนเพศชายเกินกว่าปกติ ซึ่งรายการดังกล่าวจัดขึ้นโดยสหพันธ์มวยสากลสมัครเล่นโลกหรือไอบาแต่ในโอลิมปิก 2024 ที่จัดมวยสากลโดยคณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือ IOC ระบุว่าให้เคลิบแข่งขันได้เพราะในพาสปอร์ตของเจ้าตัวระบุว่าเป็นเพศหญิง เคลิบชนะน็อกแองเจลาคารินีจากอิตาลีโดยใช้เวลาเพียง 46 วินาทีด้วยการต่อยโดนคู่ชกเพียงหมัดเดียวทำเอานักชกจากอิตาลีหายใจแทบไม่ออกล่าสุดเอมีบรอดเฮิร์สนักมวยหญิงทีมชาติสหราชอาณาจักรที่เคยชนะอีมานเคลิบมาแล้วได้โพสต์ถึงเรื่องนี้ผ่านเอ็กว่าหลายคนส่งข้อความมาถามฉันเกี่ยวกับเคลิบซึ่งในความเห็นของฉันการขึ้นชกของเธอไม่ได้เป็นการโกงเธอเกิดมาแล้วร่างกายเป็นแบบนั้นมันอยู่เหนือการควบคุมทุกอย่างนอกจากนี้ในอดีตเธอก็เคยแพ้มาแล้วถึง9ไฟต์ตัวเลขนี้คือการบ่งบอกทุกอย่าง